สวัสดีครับ ผมเจ้าของช่อง นิวแมติก บ้านบ้านนะครับ อันนี้เป็น EP แรกหรือครั้งแรกวิดีโอแรกของตัวช่องนะครับ จะมาแนะนำตัวนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับคนทำช่องว่าเป็นคนมาจากไหนทำอะไรอยู่ครับผม ก็ผมนะครับเอาชื่อจริงแล้วกันสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ ภูมิลำเนาครับ ตามหัวข้อที่ผมแจ้งไว้เลยเนาะ ภูมิลำเนาผมอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่จังหวัดอุบล จังหวัดอุดรธานีครับ จังหวัดอุดรธานี โทษที อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี แต่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมาอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของแฟนนะครับ ของแฟนของภรรยานะครับผม แล้วก็การศึกษาผมนะครับจบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมเกษตรนะครับ วิศวกรรมเกษตร คณะอุตสาหกรรมและวิศวกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ ม.แม่โจ้นะครับ หลายคนนะครับมองว่า ม.แม่โจ้เนี่ยคือเรียนเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เกษตรทั้งนั้นนะครับจินตนาการผมก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่าแม่โจ้เนี่ยมันต้องเรียนเกี่ยวกับเกษตร เกษตรก็คือหมายถึงว่าต้องปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกหญ้าปลูกป่าปลูกเกี่ยวกับทำการเกษตรนะครับ แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มหาลัยแม่โจ้มันก่อตั้งมาเป็นมหาลัยที่แต่ก่อนก็คือเริ่มต้นมาจากเป็นวิทยาลัยเกษตรถูกต้องนะครับ แต่ว่าพอพัฒนามาเขาก็จะมีหลักสูตรของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้หนึ่งในนั้นก็คือมีคณะวิศวกรรมนะครับ คณะบริหาร คณะวิศวกรรมก็มีหลายสาขาโอ้หลายสิบสาขาเลยครับ ปัจจุบันยิ่งเดี๋ยวนี้ก็ผ่านมาตั้งแต่ผมจบมานะครับ ก็น่าจะเพิ่มมาอีกหลายสาขานะครับผมจบที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ สาขาวิศวกรรมเกษตรนะครับ เอกวิศวกรรมสาขาวิศวกรรมเกษตรนะครับ เป็นอยู่ในส่วนของวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ วิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นอยู่ในองค์ใหญ่ก็คือใบภาคีวิศวกรหรือใบกวเขาเนี่ยก็คือใช้ของวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ แต่เป็นเอกย่อยออกมาคือเป็นวิศวกรรมเกษตรประมาณนี้นะครับ การจบอาชีพนะครับ อาชีพปัจจุบันเอาปัจจุบันเลยนะครับ อาชีพตอนนี้คือ <laughs> อาชีพทำขายของออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับผมแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะครับ เลี้ยงลูกไปด้วยขายของออนไลน์ไปด้วยที่บ้านนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนประสบการณ์ทำงานนะครับ ผมทำงานอยู่ทั้งหมดตั้งแต่จบมาจนถึงณปัจจุบันไม่รวมนะครับ ไม่นับรวมที่ทำอาชีพขายของออนไลน์อยู่ประมาณ 10 ปีนะครับ 10 ปี 10 กว่าปีนะครับ ไม่ถึงไม่ประมาณนี้10 10 11 ปีนะครับอยู่ช่วงนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของผู้สร้างตัวเพจตัว YouTube ช่อง YouTube นิวเมติกบ้านๆนะครับผมก็ยังไงก็ อยากให้ฝากติดตามหรือฝากดูนะครับว่าตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกเป็นวิดีโอแรกในช่องนี้นะครับที่ผมตั้งใจจะทำนะครับผม ก็ค่อยว่ากันเนาะโอเคยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตามดูนะครับว่ามันจะเป็นแนะนำแนวทางไหนนะครับ ผมก็อยากจะทำช่องขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ เพื่อ แลกเปลี่ยนหรือว่าไม่ใช่แลกเปลี่ยนเพื่อแบบอยากเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองมีในระบบนิวเมติกที่เคยมีประสบการณ์มาครับผม โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ